นิยายเสียงเลี้ยงเด็กในโลกแฟนตาซีผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 49 คนเถื่อนบุกแล้ว นายท่านหันมามองเขาด้วยใบหน้าผิดปกตินั้นจากนั้นก็ยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆแต่ทว่าก่อนที่จะเกิดอะไรขึ้นมาก็มีเสียงดังขึ้นมานอกบ้านเป็นเสียงตีกลองเพื่อประกาศให้ชาวบ้านรับรู้ว่าใกล้เวลาที่คนเถื่อนจะบุกแล้วถ้าเป็นไปได้ให้ซ่อนตัวในชั้นใต้ดินของบ้านเลยในช่วงนี้นายท่านพอมีเสียงรบกวนก็ละความสนใจจากอาถรรพ์แล้วสลายกลายเป็นควันจากไปพร้อมกับกลุ่มคนติดตามและอาถรรพ์เหมือนไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้มาก่อน รองแม่ทัพนักรบได้เดินทางมาถึงเมืองฟ้ายังแล้วเขาได้เดินทางไปยังกำแพงเมืองทันทีขึ้นไปยังกำแพงก็เจอกับเจ้าเมืองและผู้ช่วยที่สีหน้าไม่สู้ดีมากนัก พอเห็นเขาก็ทำท่าโล่งใจและดีใจไปด้วยกัน สวัสดีขอรับท่านรองแม่ทัพนักรบพวกเราดีใจในที่สุดท่านก็มาสักทีเจ้าเมืองพูดกับรองแม่ทัพ ไม่ต้องห่วงถ้าข้ามาถึงทุกอย่างต้องเรียบร้อยแน่นอนรองแม่ทัพนักรบพูดด้วยความมั่นใจเขามีของดีที่ได้มาไม่ต้องห่วงสิ่งใดแล้ว ดีขอรับท่านเจ้าเมืองรับคำแต่ในใจก็คิดว่าทำไมรองแม่ทัพนักรบรอบนี้ถึงได้เปลี่ยนไปรอบที่แล้วมากับแม่ทัพเหมราชยังเงียบอยู่ข้างหลังท่าทางดูเคร่งขรึมไม่มีทีท่าว่าจะพูดอดตนแบบนี้แต่เขาก็คิดว่าคงจะไม่เป็นไรมั้งคนที่กว่าจะเป็นรองแม่ทัพได้ต้องเก่งกาจในระดับหนึ่งมั้งในอนาคตเจ้าเมืองจะรู้สึกเสียใจเขาไม่น่าเชื่อรองแม่ทัพคนนี้เลย จากนั้นเจ้าเมืองและผู้ช่วยก็ลงจากกำแพงเมืองแล้วให้รองแม่ทัพนักรบอยู่บัญชาการปกป้องเมืองฟ้ายังต่อซึ่งรองแม่ทัพนักรบมองดูหน้ากำแพงก็เห็นแต่ไกลว่าคนเถื่อนกำลังตั้งค่ายอยู่พร้อมกับมีเชลยที่เป็นชาวบ้านกำลังนั่งล้อมรอบค่ายเขากระดิกนิ้วเรียกลูกน้องคนสนิทนายทหารทองเสริมมหา ทองเสริมเจ้าจงส่งคนไปสำรวจรอบค่ายคนเถื่อนเหล่านั้นดูเป็นไปได้หาทางตัดเสบียงพวกมันด้วยซะรองแม่ทัพนักรบสั่งลูกน้อง ได้ขอรับนายทหารทองเสริมรับคำแล้วเขาก็ไปจัดการหาทหารไปดำเนินการตามที่รองแม่ทัพสั่งทันที หลังจากที่รองแม่ทัพนักรบอยู่คนเดียวในบริเวณนั้นเขาก็เอาเครื่องรางบางอย่างออกมาจับด้วยความทนุถนอมแล้วพูดว่า ขอให้ได้เป็นแม่ทัพตามที่ใฝ่ฝันเถอะโดยที่เขาไม่ได้สังเกตเลยว่ามีออร่าสีดำออกมาจากเครื่องรางนี้และกำลังแทรกซึมไปยังตัวเขาแบบเงียบๆตัดภาพมาที่คนเถื่อนที่กำลังตั้งค่ายอยู่นอกกำแพงเมืองฟ้ายางแล้วพระเพลิงอยู่ในกระโจมอย่างสงบ โดยมีเหล่าคนเถื่อนกำลังเจ้านิยเลียอย่างมีความสุขที่สามารถชนะหมู่บ้านตามทางต่างๆจนมาถึงเมืองฟ้ายางแห่งนี้พวกเขาไม่เคยคิดว่านับแต่บรรพบุรุษที่เคยเป็นทาสชาวป่ามนตราจนถึงขับไล่จากใจกลางป่าจะมีวันที่พวกเขาใกล้จะมีเมืองเป็นของตัวเองแล้ว คนเถื่อนเอพ่อแม่พวกเราต้องสรรเสริญหัวหน้าพระเพลิงทำให้เรามีเมืองอยู่แล้ว คนเถื่อนบีลูกเมียข้าสรรเสริญหัวหน้าพระเพลิงทุกวัน คนเถื่อนซีพวกเราโชคดีที่ได้หัวหน้าพระเพลิงมาไม่งั้นเรายังเร่ร่อนในชายป่ามนตราอยู่เลย คนเถื่อนดีหือข้าไม่ชอบไม่ใช่คนเถื่อนแต่ได้กลายเป็นหัวหน้าแบบนี้ คนเถื่อนเอไม่ชอบก็ออกไปจากกลุ่มเลยพวกข้าชอบหัวหน้าพระเพลิงเพราะหัวหน้าทำให้เราใกล้จะมีเมืองเป็นของตัวเองแบบนี้ คนเถื่อนบีใช่ไม่ชอบก็ออกไป คนเถื่อนดีลุกออกจากที่นั่งอย่างอารมณ์เสียเขาเดินไปยังป่าไม่ไกลเพื่อทำธุระส่วนตัวแต่เขาทำธุระเสร็จกำลังจะกลับมาก็มีทหารของเมืองมนุษย์จัดการแล้วปลอมตัวมาเป็นคนเถื่อนดีแทนเดินกลับเข้ากลุ่มเมื่อกี้อีกครั้ง โดยที่มีพระเพลิงที่มองเหตุการณ์นั้นอย่างเงียบๆสำหรับเขาตัวเบี้ยเล็กไม่ควรค่าแก่ความสนใจแล้วเดินกลับเข้ากระโจมไปแผนการบุกเมืองฟ้ายางจะเริ่มพรุ่งนี้ในตอนเย็นพลบค่ำความมืดมิดของท้องฟ้าจะช่วยให้คนเถื่อนสู้ได้เปรียบกว่าชาวมนุษย์เพราะตาของพวกเขาจะคุ้นชินในความมืดหรือที่แสงน้อยมากกว่าจากการอยู่ในป่ามนตรามาหลายรุ่นแล้วอีกทั้งเขายังให้ฝึกซ้อมรบแบบปิดตามาโดยตลอดเพราะแผนการยึดเมืองจำเป็นต้องปิดตา วันรุ่งขึ้นรองแม่ทัพนักรบก็กลับมาที่กำแพงเมืองอีกครั้งหนึ่งเขามองออกไปเห็นเพียงแต่คนเถื่อนนอนเมาอยู่หลังจากจัดงานเลี้ยงเมื่อคืนถ้าไม่ติดว่ามีชาวบ้านล้อมรอบค่ายอยู่เวลานี้เหมาะแก่การโจมตีมากเขาเรียกลูกน้องคนสนิทมาถามถึงการไปสืบภายในค่ายคนเถื่อน ทองเสริมเป็นเยี่ยงไรบ้างรองแม่ทัพถาม ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าขอรับนอกจากพวกเขาเลี้ยงฉลองใกล้จะได้เมืองฟ้ายางแล้วเท่านั้นนายทหารทองเสริมตอบผู้เป็นนาย พวกมันทำไมมั่นใจหนักเล่าว่าจะได้เมืองแห่งนี้ เพราะเชื่อและศรัทธาในตัวหัวหน้าของพวกมันขอรับชื่อว่าพระเพลิง ค่อยดูเถอะข้าจะขยี้ความมั่นใจผิดๆของพวกมันลงไปรองแม่ทัพนักรบพูดขึ้นมาด้วยความมั่นใจและยิ้มออกมาสำหรับเขาศึกครั้งนี้ง่ายมากเพียงส่งคนไปสืบในค่ายศัตรูจัดการเสบียงจากนั้นส่งกำลังทหารไปจัดการทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว ตอนพลบค่ำกำแพงเมืองฟ้ายังมีการเดินตรวจตราอยู่เหมือนเดิมแต่คืนนี้จะแตกต่างไปเพราะพระเพลิงได้เป็นคนนำทัพคนเถื่อนไปประชิดเมืองจากนั้นเขาใช้พลังป่ามนตราทำให้เกิดแสงสว่างแสบตามากโดยคนเถื่อนจะปิดตาไว้เรียบร้อยสามารถเคลื่อนไหวได้ปกติแต่เหล่าทหารไม่เคยเจอเหตุการณ์แสงสว่างแสบตาแบบนี้มาก่อนกลายเป็นคนตาบอดชั่วขณะไม่รู้จะทำอย่างไงมีบางคนที่ตั้งสติได้ก็รีบวิ่งไปที่เรือนเจ้าเมืองฟ้าอย่างที่มีรองแม่ทัพนักรบกำลังนอนพักผ่อนอยู่ รองแม่ทัพขอรับพวกมันบุกมาแล้วทหารตะโกนและรีบวิ่งร้อนรนมายังเรือนเจ้าเมืองจนไปถึงหน้าห้องรองแม่ทัพ รองแม่ทัพนักรบกำลังนอนฝันหวานก่อนหน้านี้อย่างมีความสุขก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อมีเสียงพลทหารมาตะโกนหน้าห้องนอนแบบนี้เขารีบลุกขึ้นมาใส่ชุดและแต่งตัวออกมาพอพลทหารเห็นเขาก็รีบรายงานเรื่องที่เกิดขึ้น พวกมันทำให้เกิดแสงสว่างแสบตาไปทั่วบริเวณพวกข้าไม่สามารถมองเห็นอะไรเลยขอรับแต่พวกมันปิดตาและเคลื่อนไหวได้ตามปกติพลทหารรีบรายงาน พวกมันบังอาจนักรองแม่ทัพรีบเดินออกจากเรือนเจ้าเมืองแล้วหาทหารขี่ไปยังกำแพงเมืองทันที ด้านเจ้าเมืองฟ้ายางก็ตื่นขึ้นมาจากเสียงพลทหารตะโกนคนนั้นเขาได้แต่กังวลสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่รีบแต่งตัวตามไปดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดดีกว่าเพื่อเขาจะช่วยรองแม่ทัพได้บ้างแต่ทว่าเมื่อเขาตามไปถึงกำแพงเมืองเขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแทนรองแม่ทัพผู้องอาจคนนั้น